นับถือพุทธศาสนาจริงหรือ
มีใครในโลกนี้บ้างที่นับถือพระพุทธศาสนา ไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหนมีใครบ้างที่นับถือพระพุทธศาสนา ถ้าบอกว่านับถือพระพุทธศาสนาต้องรู้จัก พระพุทธศาสนาคืออะไร ไม่ใช่ว่านับถือแล้วไม่รู้จักว่านับถืออะไร ต้องเป็นผู้ที่ตรง เพราะฉะนั้นมีใครในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย โลกนี้ทั้งโลกและโลกอื่นด้วยโลกอื่นไม่เห็นก็คงไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะคะแค่โลกนี้ที่มีประเทศต่างๆมีคนมากมาย มีใครบ้างที่นับถือพระพุทธศาสนา คนอื่นตอบได้ไหมคะนอกจากตัวเอง ตัวเองก็ยังตอบไม่ได้เพราะอาจจะเข้าใจผิดคิดว่านับถือ แต่ว่าตามความเป็นจริงศาสนาคือคำสอนของใคร ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่เข้าใจแล้วจะชื่อว่านับถือพระพุทธศาสนาหรือ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องที่คิดทางด้านกฎหมายหรือว่าเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวแต่ต้องเป็นผู้ที่เข้าใจจริงๆค่ะที่ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใครรัตนะที่ประเสริฐสุดพระธรรมคือคำสอนประเสริฐสุดเพราะสามารถที่จะดับกิเลสและความไม่รู้ซึ่งไม่รู้เลยไม่ว่าจะเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้จนกระทั่งผู้นั้นเข้าใจถูกและก็ประพฤติตามจนสามารถรู้แจ้งความจริงได้เป็นพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลจะกล่าวว่าไม่นับถือพระพุทธศาสนาได้ไหมไม่ได้เลยแต่คนที่ไม่รู้เลยพระพุทธเจ้าสอนอะไร ความจริงคืออะไรมีกฎหมายมีอะไรมากมายแต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นจะชื่อว่านับถือพระพุทธศาสนาได้ไหมเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่เข้าใจธรรมะไม่เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาจะเรียกตัวเองว่าอะไรก็ตามแต่ปฏิเสธความจริงได้ไหมว่าถ้านับถือพระพุทธศาสนาก็ต้องเข้าใจพระพุทธศาสนาต้องมีความเข้าใจถูกในพระรัตนตรัยไม่ใช่มีการกล่าวว่านับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไม่ตรง และไม่จริง ถ้านับถือเป็นสรณะเป็นที่พึ่งต้องรู้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงแสดงธรรมะที่ไม่เหมือนใครที่ไม่รู้และก็กล่าวกันต่างๆ เพราะฉะนั้นพระธรรมก็คือคำสอนที่ทำให้ผู้ฟังเกิดปัญญา และก็รู้ด้วยว่าปัญญาคืออะไร และปัญญารู้อะไร และปัญญาละไม่ใช่ปัญญาแล้วเกิดแล้วติดข้อง ไม่ใช่หน้าที่ของปัญญาเลยที่จะติดข้องเพราะรู้ความจริง เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ลึกซึ้งค่ะ ไม่ใช่ใครจะเอ่ยง่ายๆว่านับถือพระพุทธศาสนา แต่ต้องเป็นผู้ที่ตรงว่าได้เริ่มเข้าใจ พระปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเห็นจริงๆว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะให้ปัญญาของใครเกิดได้ นอกจากได้ฟังวาจาสัจจะ ซึ่งกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงในขณะนี้โดยละเอียดยิ่ง เพราะฉะนั้นมีพระธรรมและพระวินัย ซึ่งสำหรับผู้ที่เข้าใจถูกต้อง วินัยวินยะคือการกำจัดกิเลส และถ้าไม่มีการเข้าใจถูกต้องในธรรมะ อะไรจะกำจัดกิเลส เพราะฉะนั้นพระธรรมก็เป็นวินัย วินัยก็เป็นธรรมะ เพราะอาศัยอย่างอื่นมาขัดเกลากิเลสไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้นะคะ ต้องเป็นผู้ที่ตรงจริงๆว่าตราบใดที่ยังไม่ศึกษาธรรมะ ยังไม่เข้าใจธรรมะ ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แม้แต่จะคิดหรือเข้าใจว่าตัวเองนับถือพระพุทธศาสนา แต่ถ้าถามว่าศาสนาคืออะไร พุทธศาสนาสอนอะไร ก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ไหนทั้งหมดทั้งโลกในโลก โลกอื่นไม่เกี่ยว เพราะว่าไม่มีใครรู้ใครเห็น เทพทั้งหลาย สวรรค์ทั้งหลาย ก็มีเหมือนโลกนี้ค่ะ เทพที่ไม่นับถือพระพุทธศาสนาก็มี เทพที่นับถือพระพุทธศาสนาก็มี จนถึงพรหมโลก จนถึงอรูปพรหมโลกก็เช่นเดียวกัน เพราะเหตุว่าสัตว์ทั้งหลายคือสิ่งที่มีชีวิตเกิดมาเพราะไม่รู้ เมื่อรู้แล้วไม่เกิดปรินิพพาน แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่รู้ก็ยังต้องเป็นอย่างนี้ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เคารพ ในพระรัตนตรัยต้องศึกษาพระพุทธพจน์ทั้งพระธรรมและพระวินัย เพราะว่าต้องรู้จุดประสงค์ด้วยค่ะ ว่าพระธรรมเพื่อให้รู้ความจริงเพื่อขัดเกลากิเลส กิเลสนี่มากมายมหาศาลระดับไหนคะ แสนโกรธกับที่ไม่รู้ที่ติดข้องที่เข้าใจผิด ถ้าจะอุปมาทั้งจักรวาลรวมทั้งเขาสิเนรุ ความไม่รู้เนี่ยจะมากมายกว่านั้นไหม นานแสนนานและจะนานต่อไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีการที่ใครจะได้ฟัง เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วเป็นผู้ตรง ไม่ใช่รู้จักคนอื่นค่ะ จะไปรู้จักจิตของคนอื่นได้ยังไง ขณะนี้จิตของใครกำลังเห็นหรือกำลังได้ยินหรือกำลังคิดนึก ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลย เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะแสนเร็ว มีปัจจัยเกิดและดับ นี่คือการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งใครจะรู้อย่างนี้ได้ สภาพธรรมะขณะนี้สั้นเล็กน้อยสุดที่จะประมาณได้ ว่ามากมายกี่ขณะแล้วที่เกิดขึ้นและก็ดับไป แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้จึงทรงแสดงความจริงให้เริ่มรู้เริ่มเข้าใจความจริงที่แต่ละหนึ่งจิตสะสมมาเพราะฉะนั้นจึงมีความต่างกันของพุทธบริษัทคือสาวกที่ฟังพระธรรม ปัญญาไม่เป็นหญิงเป็นชายไม่เป็นเด็กไม่เป็นผู้ใหญ่ ปัญญาเป็นสภาพธรรมะที่เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆถูกต้องตามความเป็นจริง แต่ว่าถ้าไม่มีการตรัสรู้สิ่งที่เป็นจริงเกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้ก็เหมือนมายากลที่ลวงให้เห็นผิดว่ามีเรามีคนมีสิ่งต่างๆ แม้แต่จะได้ยินคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เข้าใจตื้นๆง่ายๆว่าบังคับไม่ได้ สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดแล้วก็ต้องตายเป็นต้นแต่การตรัสรู้ไม่ใช่รู้ความจริงที่เป็นคนเป็นสัตว์แต่รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะเป็นธาตุแต่ละหนึ่ง ซึ่งหลากหลายมากประมาณไม่ได้เลยแม้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ว่ามากแค่ไหน แต่ด้วยพระปัญญาคุณทรงแสดงความจริงโดยประเภทใหญ่ๆ ที่จะให้คนฟังค่อยๆเข้าใจขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ผู้นั้นนับถือพระพุทธศาสนาหรือเปล่า